พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะเจี๊ยบมาในฐานะ ttb Reserve นะคะ Brand Ambassador ค่ะ ก็ต้องบอกว่าดีใจแล้วก็ยินดีมากๆนะคะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกเลยว่าเจี๊ยบเนี่ยเริ่มคุยกับ ttb Reserve มาเมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าลูกชายเนี่ยกำลังจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เนี่ยนะคะ อย่างวันนี้เป็นวันเกิดใช่ไหมลูกชายอายุ18 แล้วนะ แล้วเราล่ะ เอายังไง
เรายังเด็กเท่าลูก
ค่ะก็ลูกชายอายุ18 แล้วเราก็มีการวางแผนทางการเงินค่ะ ก็ได้มาปรึกษา ttb Reserve ด้วยก็ได้โซลูชันที่ดีมากๆค่ะ
ตอบโจทย์คุณแม่
ตอบโจทย์มากคือเราทำงานหนักมาทั้งชีวิตนะคะ ก็เห็นอยู่แล้วเราอยู่ด้วยกันมาตลอดเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเราทำงานหนักมาทั้งชีวิตทำทุกอย่างเพื่อให้วันนี้ให้ลูกได้แบบมีการศึกษาที่ดี แล้วก็ลูกเนี่ยก็คือแบบเรียนต้องขอบคุณลูกมาก เพราะว่าเขาก็ตั้งใจเรียนมากๆ แล้วก็คือไปติดโรงเรียนที่อังกฤษ
เตรียมการไว้อย่างดีเลยใช่ไหมครับช่วงนี้
โอ้โหไม่กล้าช้อปปิ้งอะไรเลยค่ะ
เยอะขนาดไหนเม็ดเงินที่ต้องเหลือไว้ให้น้องไปได้เรียน
แต่คือเรามีลูกคนเดียวเนาะแล้วก็เราก็ต้องเต็มที่เจี๊ยบกับพี่เวียก็สู้มากๆนะคะแล้วก็แบบอย่างที่บอกค่ะก็วันนี้มี ttb Reserve มาคอยช่วยดูแลตรงนี้ด้วย อุ่นใจมากๆค่ะลูกชายจะไปแล้วเนาะปีหน้าเราจะได้เจอกันไหมคะจะไปเหมือนพี่แหม่มแล้วเนี่ย
ไปอยู่เลย
ก็น่าจะไปทีเป็นเดือนๆเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็คุยกับพี่แหม่มคุยกับหลายๆคนนะคะ
ปรึกษากับหลายคนเลยใช่ไหมครับ
ปรึกษากันเลยค่ะเพราะว่า พอมีลูกจริงๆทั้งชีวิตอะเราอะทำงานมาตลอดแล้วก็มัน ละครเรื่องล่าสุดแล้วเจ๊ก็พักใช่ไหมไม่ได้มีโอกาสอยู่กับลูกแบบเต็มๆแล้วลูกก็โตพอดีแล้วลูกก็กำลังจะไปเรียนเมืองนอกแล้วเราก็แบบอ้าว
ไปอยู่
เราก็คิดว่าเราก็คงจะต้องแบบไปไปมานะคะอยู่กับลูกด้วยซึ่งไม่แน่ใจว่าลูกอยากให้ไปไหม
แสดงว่าทำใจห่างลูกไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
คือเหมือนกับตอนช่วงที่เราทำงานหนักๆอะเราอยู่กองถ่ายตลอดเวลาเลยแล้วพอวันนี้พอเราเริ่ม slow down เริ่มแบบที่จะเลือกได้เนี่ยลูกก็จะไปเรียนเมืองนอกกันนะก็เหมือนคุณอ้อมตอนนี้เห็นไหม พี่อ้อมนี่คือแบบคลั่งมากๆคุยโทรศัพท์กันร้องไห้เราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วบอกว่าอะไรกันมาอยู่กรุงเทพ 7-8 วันกลับไปหาลูกอีกแล้วค่ะเนี่ย พี่อ้อมอยู่กับลูก
แล้วตอนนี้เหมือนน้องเอ๊ะตอนแรกเหมือนไม่ใช่ให้เรียนอยู่บ้าง
คือตอนแรกเราจะไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วพอมีโควิดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างก็เลยหยุดให้เขาเรียนต่อที่เมืองไทยเหมือนเดิมแล้วก็เราก็วางแผนเอาไว้แล้วค่ะซึ่งเนี่ยจะไปจริงๆแล้วมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ
ทำใจยังไงบ้างคุณแม่ทำใจมานานหรือยัง
นี่เห็นเขาโตค่ะก็ดีใจกับอนาคตเขาแต่ว่ามันก็แบบใจหายอะเนาะใช่ไหมนี่คือจะหยุดทำละครก็เพราะว่าเนี่ยลูกเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าต้องส่งลูกเรียนให้ได้ก่อนให้ลูกไปให้เหมือนลูกไปเมืองนอกให้แบบแล้วก็อาจจะได้หันกลับมาทำวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพี่อ้อมเองก็คือหันมาร้องห่มร้องไห้กับพี่เจี๊ยบ
ร้องห่มร้องไห้
พี่เจี๊ยบมีบ้างหรือเปล่าครับคุณ
เป็นแรกที่วางไว้
ไม่แต่ลูกเราโตมากกว่าแล้วไป summer มาหลายอันนาวาเนี่ยเขาไป summer ครั้งแรกที่ห่างจากคุณอ้อมคุณอ้อมนี่เห็นเป็นผู้หญิงแกร่งแบบนี้นะนางไม่ได้เลยนอนกระซิกกระซิกกลางคืนเนี่ยเพราะว่าเขาต้องนอนแบบอยู่กับลูกตลอดเวลานี่ก็ไปอยู่กับลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่เจี๊ยบมีลองไหม
ไม่รอเขาเดี๋ยวไปด้วย <laughs> ลูกผู้ชายอ่ะลูกผู้ชาย
แต่ว่าลูกเราแบบโตเป็นหนุ่มแล้วเขาก็ยังให้เราแบบ
ไม่ให้ค่ะที่พูดเนี่ยเราฝ่ายเดียวนะคะลูกไม่ได้โหยหาเราขนาดนั้นเพราะลูกเป็นผู้ชายด้วยแต่ว่าเรานี่แหละค่ะ
อะไรที่ห่วงเขาถ้าแบบอยากให้เขาไปใช้ชีวิตเองเยอะจริง
คือจริงๆเราไม่รู้เลยนะเราห่วงทั้งเรื่องโรคต่างๆเรื่องความปลอดภัยแต่จริงๆลูกอายุ18แล้วค่ะจริงๆอาจจะเป็นแค่เราฝ่ายเดียว
อันนี้วางแผนไหมว่าซื้อบ้านซื้ออะไร
ไม่น่าจะซื้อบ้านหรอกค่ะไม่น่าจะซื้ออะไรขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆอย่างที่อังกฤษเนี่ยเรียน3 ปีก็ได้ปริญญาตรีและอีก1 ปีก็ปริญญาโทเลยคือแค่4 ปี
อันนี้คือเรียนยาว
ต้องตามรับ
ใช่ค่ะ
ต้องตามรับตามส่งเขาด้วยหรือเปล่าครับพี่เจี๊ยบ
เอาจริงๆนะอย่างคุณอ้อมคุณนาวาเนี่ยเขาต้องตามรับส่งเพราะลูกยังเด็กแต่จริงๆของเราอะ ถามลูกลูกบอกไม่ต้องก็ได้ แต่ว่าจะเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น <laughs> ถูกไหมถูกไหม
เดี๋ยว
พี่เบียร์หนักกว่าเจี๊ยบอีก
อุ้ยหนักกว่าพี่เจี๊ยบอีกเหรอ
พี่เบียร์เนี่ยคือแบบ เขาไม่เคยมีความ sensitive เรื่องอะไรเลยยกเว้นลูกพูดถึงแบบ ลูกเล่นเปียโนอยู่บ้านอะไรเขาพี่เบียร์ร้องไห้อ้าวพี่เบียร์อะไรอย่างเงี้ย
บิวเราอ่ะนำเราเป็นนักร้องนำ
บิวค่ะบิวเพราะเขาจะแบบ สอนลูกขับรถทำอะไรกับลูกเยอะมากเวลาเราไปถ่ายละครเราอยู่กองถ่ายเป็นเขาที่ทำกิจกรรมกับลูกทำแบบ ตีกอล์ฟด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามีนี่แบบอ่อนไหวมากตลอด
น้อง
กันยานี้แหละ
มหาลัยอะไร
<laughs> จะร้องยังกับ
มหาลัยอะไร
คือตอนแรกจริงๆเลือกไว้หลายอันค่ะแล้วก็ อย่างที่อังกฤษเนี่ยเวลาสมมติคะแนนเราถึงเราจะไปสมัครมหาวิทยาลัยแล้วเขาจะ offer กลับมาว่าถ้าสอบสุดท้ายนี้ยังทำคะแนนได้เท่านี้ก็คือเข้าได้เลยซึ่งตอนนี้ได้ offer หมดแล้วเรียบร้อยก็คือเนี่ยค่ะสอบเดือนนี้
น้องเลือกเองหรือเปล่าโรงเรียน
น้องเลือกเองค่ะ
Welcome to Star Society.